ว่างจากงานหวานไทย จะร้อยมาลัยใบข้าว ห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดา ของบ้านนาบ้านทุ่ง นุ่งผ้าถุงไทยเดิม หน้าสวย ด้วยแดดแรง แก้มแดง ไม่แต่งเติม เจ้าไม่เคยเหิม เติมต่อดินสอ พอง ช่างขยันการเรือน มิแช่เชือนหน้าที่ สิ่งที่ดีที่ควร เฝ้าถนอมอ้อมนวล หอมหวนทวนลมทุ่ง หนุ่มก็มุ่งหมายปอง ค่ำลง ก็เข้า เรือน ฟังแม่เตือน และไตรตรอง หากมีชายหมายปอง ระวังเจอของเหลือเด่น แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สระ จะบานคอยพระหรือบานคอยเณร ถ้าบานคอยพี่ ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี พ่อเคยพูดหลายที คิดจะมีแม่บ้าน เชื่อโบราณดีแล หากเลือกวัวดูหาง แม้นเลือกนางดูแม่ นั่นแหละแน่เข้าที บ้านเรือนสาตา พูดจา สนอดี ตำน้ำพริกทุกที เสียงตำที จนทุ่ง สะเทือน แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สระ จะบานคอยพระหรือบานคอยเณร ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี พ่อเคยพูดหลายที คิดจะมีแม่บ้าน เชื่อโบราณดีแล หากเลือกวัวดูหาง แม้นเลือกนางดูแม่ นั่นแหละแน่เข้าที บ้านเรือนสะอาดตา พูดจา สนอดี ตำน้ำพริกทุกที เสียงตำที จนทุ่ง สะเทือน ก็กราบขอบคุณมากนะฮะ